สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำงานที่เฮ้าส์สตรอเบอรี่แต่เช้านะคะ วันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคะ ที่เห็นในตรงนี้ก็คือเป็นห้องเย็นนะคะ ตอนนี้ป้าเขาก็เปิดออกแล้วปิดแอร์แล้วก็เปิด ให้ต้นสตรอเบอรี่รับแสงแดดรับอากาศธรรมชาตินะคะ เนี่ยเขากำลังจะเปิดตรงหลังคาเนี่ยเห็นไหม ก็หมุนขึ้นอ่ะเปิดหมุนขึ้น ให้สตรอเบอรี่ได้รับแสงแดด นะ นี่ก็คือห้องเย็น ครึ่งหนึ่งอะนะ ของต้นอ่อนทั้งหมดน่ะเราก็ใส่ห้องเย็นให้เร่งตาดอก อันเนี้ยป้าก็ตัดหญ้าค่ะหญ้างามมาก <laughs> ต้องตัดออกนะคะก็ใช้เครื่อง ตัดหญ้ากับเครื่องตัดต้นสตรอเบอรี่เครื่องเดียวกันนะคะ เนี่ยก็ตัดรอบๆเฮาส์ ก็หญ้าเนี่ยมันแข็งมากเลยมันเหนียวมันตัดยาก ฉีดยาฆ่าหญ้ามันยังไม่ตายเลย มันแค่เหลืองๆแล้วมันก็โต <laughs> มันไม่ตายมันอยู่ คู่ ทุ่งนาคู่เฮาส์สตรอเบอรี่หญ้าเนี่ยนะที่เมืองไทยก็มีนะ เป็นหญ้าชนิดเดียวกันกับที่เมืองไทยเลยนะมันตายยากมากเลยอ่ะนะฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็ไม่ตายมันเหลืองเฉยๆแล้วมันก็โตกลับมาโตเหมือนเดิม นะเนี่ยก็ตัด เท่าที่ตัดได้นะเพราะพื้นไม่เรียบมันตัดยาก แต่แล้วตอนบ่ายก็พานางมาห้องสมุดนะมายืมหนังสือเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นประจำ ทุกอาทิตย์นะ ช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะพานางมาห้องสมุดได้ถ้าหน้าหนาวก็ต้องขายสตรอเบอรี่ก็จะพามาไม่ได้นะคะ เนี่ยก็ มายืมหนังสือ ชอบนางชอบอ่านหนังสือ ก็เลือกอยู่ตั้งนานสองนานนะก็จะได้ ตอนเย็นก็มาทุ่งนา นะป้าเขาก็ตัดใช้เครื่องตัดหญ้าตัดในตรงนาตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นนานะคะตรงเนี้ยแต่ว่าใช้เป็นที่เก็บของไม่ตรงนี้ไม่ได้ทำนาแล้วเนี่ยก็ตัด ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ นางก็ปั่นจักรยานนะ ป้าก็ตัดหญ้าบรรยากาศยามเย็นโอ้แบบเย็นอากาศเย็นสบายมากมีความสุขมากเลย อยากจะอยู่ทุ่งนาแบบ ไปนานๆอ่ะไม่อยากกลับบ้านอะไรประมาณเนี้ย นะอากาศเย็นสบายมากเลย ชอบบรรยากาศบ้านๆทุ่งนาทุ่งนา สูดอากาศได้เต็มปอดมากเลยอากาศสดชื่นอากาศดีอ่ะ นะคะก็ตัดหญ้าตัดไปเรื่อยๆตัดเหมือนเกี่ยวข้าวเลยนะ วนจากตรงด้านตรงคันนาแล้วก็วนมาตรงกลาง มันเกี่ยวข้าวเลย
มันเกี่ยวข้าวไหมเดินวน
นะคะช่วงนี้ก็ เขาเกี่ยวข้าวออกเสร็จเกือบจะหมดละ ก็ดีค่ะชาวนาก็มีเงินได้มีรายได้ได้กินข้าวใหม่เป็นฤดูกาลแห่งความสุขนะหน้าในฤดูใบไม้ร่วง มาแล้วค่ะจักรยานน้อยใส่หมวก <laughs> ใส่หมวกแม่มาด้วยนะโอ้ยน่ารักค่ะคาวาอิ <laughs> ไปแล้วค่ะ ดูพระอาทิตย์ยามเย็น ข้าวแถวนี้เขาเกี่ยวหมดแล้วนะคะ เกี่ยวหมดแล้วเหลือแต่ทุ่งนา เนี่ยข้าวมันก็งอกมาอีกรอบแล้วเนี่ยอยากเอาวัวเอาควายมากินหญ้าตรงเนี้ยกินต้นข้าวเนี่ย มันคงจะอร่อยมากเลยแต่คนญี่ปุ่นเขาไม่ได้ใช้ทำประโยชน์อะไรเลยนะ มันก็เป็นปุ๋ยนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็มาปั่นให้มันเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยในนา นะอากาศยามเย็นนี่มันจะเย็นแล้วนะมันเย็นน่ะ ไม่ใช่ตอนเย็นนะคืออากาศมันเย็นเย็นสบายอ่ะ อากาศเย็นสบายแล้วค่ะ แต่กลางวันร้อนนะคะร้อนค่ะร้อนจะละลายเลยนะ โอ้โหร้อนแบบ ร้อนทรมานอ่ะ อากาศยามเย็นก็เย็นค่ะเย็นสบาย คือไม่ต้องเปิดแอร์ในบ้านไม่ต้องเปิดแอร์มากแล้ว ไม่เปิดแอร์เปิดบ้างไม่เปิดบ้างอะไรเงี้ย คือมันได้จำเป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้ากลางวันก็ร้อนแล้วต้องเปิดแอร์นะ เห็นไหมคุณยายคนญี่ปุ่นแก่ขนาดไหนก็ยังไปทำสวนทำไร่ทำอะไร นะต้องเข็นรถเข็นเดินนะ เธอได้เหรอ เข็นรถ แก่ขนาดไหนก็ยัง ทำงานนะคะ โอเค มาเขาละอารุเต อารุเต อารุโค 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 อารุคุอารุคุนี่แปลว่าเดินนะคะ อารุเตะ อารุคุ อารุโคนี่แปลว่า ไปเดินกันเถอะชวนกันเดินอ่ะ อารุโค อากาศเย็นสบายเย็นแล้วอะ เย็นเย็นดีเย็นเย็นเย็น เนี่ยมันก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะลมอากิมันจะ ลมอากินั่นก็พัดมาลมวอยวอยยืนใจลอยก็หอดผู้เบา พายุก็จะเข้ามาอีกแล้ว พายุ หน้าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยไม่ชอบอย่างนั้นมั้ยพายุ นี่กลัวมากเลย กลัว ไม่ชอบเลยพายุ ไม่ชอบแต่ก็ต้องเจอเนาะมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะ <gasps> นางจะไปขับรถไถ 運転すんの？ブーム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 。
よし、降りろ。
The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. <laughs> はなちゃん見て。はなちゃん。 <laughs> パパ自転車乗ってんだよ。
ブーンブーン。このお客さんおりますね。
はなちゃん見て。タイヤパンクしちゃう。
ピッピ。よし、また自転車ひとっ走りやってくるか。ひとっ走り行ってくるね。はい、ただいま。
何言って、まだ言ってないじゃん。
ひとっ走り3年でも行くか。
行かない行かない、もう帰るんだもん。
やだ。
行って帰ってくる。あそこは突き当たり。
であたり、
うん。いっ
わかった。バイバイ。
てらっしゃい。
はい、ただいま。
ปั่นจักรยานยามเย็นนะคะ วันนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กลับบ้านนะคะ พรุ่งนี้เราก็ค่อยสู้งานกันต่อ
ドア開けて、開けられない。
โอเค รถขนรถเกี่ยวนะคะ ไปละ
ママ、雲いるよ、上に。
うん、わかった。
気をつけて。
โอ้ไปแล้วค่ะ รถขนรถเกี่ยวนะคะ เท่ เท่ไหม สวยค่ะ นางจะขับรถ <laughs> The wheels on the bus go
預かっといて。
何？
運転手さん預かして。はい、歌って。
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The อะไร The baby on the bus go <laughs> heck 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 <laughs>
ビビビビビ。
All through the town.
あにゃーにゃーにゃー。
แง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  The bee, the babe, the
ねえ、これやるね。
The なんだっけ <laughs> The wiper on the bus go squeeze, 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 squeeze.
The running ground on
To the town. เอา come come นิเชียว
Come,
Come, come, everybody, how do you do and how do are you?
One,
You have some candy, one and two and three, four, five. Let's all sing a happy song. Sing da la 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 la.
はい、降ります。
Good. ありました。
ありがとうございました。
あ、皆さんバイバイして。あ、閉まったらバイバイして。
バイバイ。
バイバイ。
ストッ走りしてくる。
สวัสดีค่ะวะ
ねえ、走るね。
走るの？ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะนางจะวิ่งเดือน11เขาบอกมีวิ่งมาราธอนประจำโรงเรียนนะคะ มาราธอนไทยไก่ต้องฝึกไว้帰ってきて。あ、早く。オッケー。じゃあ終わりしよう。
け君は誰か
20は
見ることはね、君の中君のことはね、
あれ？
君のことは
なんで泣くの？ダメ、汚れちゃうでしょ？
明日は曇りです。
あ、じゃあ日中踊ったら帰る。
わかった。
忘れちゃった。
忘れちゃった。その笑顔を見てるとき、忘れては、
お、かわいい。
大切よ。光君はさせないよ。キャメラも私全部あげたいの。バレバレのハート、私だけのハート忘れずに場に来て。I guess I'll make you happy. I'm on して忘れちゃった笑顔も大丈夫さ、嘘にもなってその笑顔見てるだけほんと幸せ。歌わ歌みみみふいみみ歌み。
おー、よくできました。ありがとう。
疲れた。